อ่ะ อันนั้นเปรียบปัญหาธรรมให้ฟังแน่จักหน่อย บัดนี้ตกเข้ามาบนโลกโลกเดี๋ยวนี้มันสังหรณ์มาจังไดทั่วมือนี่มันถือคักป่านเด่นพอเอ้ยถือพญาปัดเจนการเจมมองคอท่านนั่นละรู้จักไปพระพุทธธรรมนายพระองค์ปีนพ้นท้ายแก่ฝันดังเหตุท่านนั่นแล้วท่านถิ่นอยู่เจกุงเขตูพ้นแก่นั่นแล้วแก่นั่นนาคำฝันปัดเจนที่ก็ทนทุนถามตามเลียงโลกของเฮามันจะเกิดข่อยเงียงผ้าปีนดินนั้นจัดทันแล้วท่านนา2007ไปคงพอจะซ่อมดูเด้อพอจะฟังเบิ่งคำฝันถือมาแล้วหลายอันเห็นมาหลายอย่างมันตกอยู่ละบางบ้านเขียวเมียงเขียนก็ถือกันเด้อละพญาปัดเตีนนอนฝันตามที่ข้อหนึ่งนั่นฝันว่าคู่ทั้งสี่ดิ่งแล่นเข้ามาเร็วนี่ก็พากันไปทั้งไม่บ่มีตัวใดหลายละดิ่งออกคนทางพุทธเจ้าเพื่อนบางทำนายขึ้นว่าเขาจะเกิดมีค่ายังหมากแพงละมะพร้าวหมากแตงเบิดพันตังตาจะแห่งเหี่ยวทุกอย่างผลไม่ห้วยหำฝูงเขาก้าหน้าดำดินดอนนอนเหงพ้นนั้นละก็จะเกิดกล้าจริงถูกแกงตกขอไปน้ำป่าน้ำฝนดอกพอดีที่ขาดเขาจะเกิดจริงหญ้าต่อกันไปเฝ้าหาบอลหลบไพ่หาทางบอลลีบอละบวนถวนที่ฟังอีกข้อสองในข้อนี้ทำน้องเพิกต่างงามไม่ตัวประทันได้เงี้ยประแต่งดอกเป็นผลโลประทัดรัฐพ้นทำในทีมบอกต้นนั้นเดี๋ยวไม่เกิดเป็นดอกแต่หอมถึงไปเปรียบเหมือนหญิงกับชายทำไมเดี๋ยวนี้อายุหอดทิพที่เบาลู่เลี้ยงสาแปงนั่นแล้วก็รู้จักท่าผมพังอย่างเก่ารู้จ๋ารู้เว้าเทิงชูเทิงทับแทนที่พอเอาซ่อมดูแบงแน่15 ปีก็ที่ได้เอิ้นแม่มีลูกได้ผัวมันถือมาแล้วตัวเห็นมาแล้วละมันถือคำฝันพระเจ้าทานปัดสินจากตัวนี้12 ปีก็ที่เอากันเป็นค่อยดูเถ่าพ่อเขาจะฟังอีกต่อไปตอนนี้ที่สามฝันนั่นลือกับว่าแม่คู่ถามขอจีนนุ่มดูฝันข้อนี้ก็ถูกแล้วละโคนตาโหประสาทตันดาทำนายขึ้นแมนเพิ่นว่าเด็กน้อยขึ้นนางแทนเท่าแจย่อมือว่าจังไหนก็คือหัวดำบอกก่อนบ่หัวดอนน้ำหลังเด็กน้อยเกิดบ่ฟังคำสอนผู้เฒ่าพระเจงยำปากเป่าเข้าลบปันทาก็มีนั่นแล้วแต่ใช่ว่าจาคมเหม่งเก่งไรเด็กบ่ฟังผู้ใหญ่ตกวางมันเป็นไผก็คงสิเห็นกันมาคักแน่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เว้าปอบบุตรตาถูกมาแล้วศรัทธาไผไผคงพ่อเขาจะฟังอีกต่อประขอที่ลำพันฝันว่าคู่สาทันกำลังเก่งกะจะทำหน้าแจกะจะมาแจโดนนั่นเลยเกิดบ่เอางานบางล่าป้าปล่อยเอางัวหน่อยมาซอยดอกมันขึ้นขั้นแท้ในข้อนี้ละท่านแปลแก้ปนลลวงอยู่ต่อไปว่าที่บ่มีห่วงคนศีลคนทำเป็นหัวหน้าละประจำการงานบ้านช่องเขาเด็กน้อยขึ้นทองเน่าหนังบางเบี้ยงเป็นผู้ไทยกะเสียงโทษแทนพ่อแม่นี่ก็ถือคักๆแน่ๆตามพิจารณาถูกขักปวดทัดท่าไผจนบ่เบิงถูกมาแล้วอึดทอดมองที่เพิงว่าพี่น้องบงบานฟังต่อเจ้างานคำฟันขอหาตอนนี้ฝันเดียนมาสองปากผ้าชี้ท่านพระชินนาสีได้ทำนายไทยทักคนของเฮาก็จะเกิดเป็นยักษ์ไม่มีศีลธรรมนุษย์สาลาย่ำโลภาโลมาเท่าเกิดนี่ป่าประทองทาทองท่าพระเท่าเกิดกินนาพระเจ้านายกินไผ่